สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนแห่งความรักหรือเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นเดือนที่สองของปีนะครับ จะมีช่วงของวาเลนไทน์อยู่ใน เดือนนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาพยากรณ์ด้านของความรักโดยเฉพาะกันในคลิปนี้กันเลยครับ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภดูจากด้านล่าง ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูจุดกำเนิดตนุราศีพฤษภลัคนาพฤษภตรงนี้นะครับ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีพฤษภตรงนี้เนาะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจก่อนว่าดาวมฤตยูเนี่ยยังโคจร กลุ่มชะตากำเนิดของคุณทั้งราศีลัคนา แต่ราศีกับลัคนาไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยเมื่อสถิตในลัคนาพฤษภหมายความว่าคนเหล่านี้จะมีการพลิกผันในความคิดในตัวตน หมายความว่าอาจจะ มีอะไรที่ต้องคิดแล้วก็มีการพลิกผันในความคิดบ่อยนะครับในช่วงที่ดาวมฤตยูมาทับเจ็ดปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องระวังตรงจุดนี้ แต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะครับ มฤตยูทับลัคไม่น่ากลัว แต่น่ากลัวคือเล็งลัคนะครับ แต่อีโออีกนานเลยครับ ปีเจ็ดปีอ่ะคิดคิดดูเอามาคูณกับเจ็ดนะครับ เออนะครับ อีกอีกตั้งเจ็ดราศีเนี่ยเออคูณเจ็ดเข้าไปนะครับ ก็จะรู้ว่าเท่าไหร่นั่นเอง ทีนี้ ดาวมฤตยูทับลัคเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่จุดชนวนหนึ่งที่อาจจะทำให้คุยกับคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่าดาวมฤตยูคือการพลิกผันในทางความคิด แล้วก็ การสื่อสารทุกอย่างที่เป็นตัวเราเนี่ยมันจะเกิดความไม่เข้าใจกันได้ง่ายนะครับ ก็ต้องระวังตรงจุดนี้ นี่คือการตั้งรับในดวงชะตาที่จะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะมันกระทบถึงความสัมพันธ์เราได้ เพราะว่าดาวมฤตยูมันเล็งคู่ ถึงจะไม่มีดาวคู่ไม่มีอะไรก็ตาม แต่มันเล็งภพ เรือน พิจิกนั่นเองนะครับ คู่ครองของเราเนี่ยนับไปเจ็ดราศีจะเป็นภพปัตตนิ ปัตตนิในทางโหราศาสตร์เรียกว่าคู่ คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีคู่ค้าคู่ลงทุน แล้วก็ถ้าเผื่อ ดาว ทุสถานภพหรืออริมรณะวินาศมาสถิตในราศีพิจิก หรือราศีพิจิกคือดาวอังคารเนี่ยไปสถิตที่เรือนทุสถานภพคืออริมรณะวินาศ พวกนี้จะเป็นคู่เวรคู่กรรม หรือเรียกว่า มันเป็นลักษณะของความความรักที่มีเวรมีกรรมผูกกันมานะครับ หมายความว่ามันไม่ มันเหมือนกับเป็นคู่ศัตรูนะครับ ไม่ใช่คู่รักแต่เป็นคู่ศัตรู เอ่อเริ่มต้นด้วยคู่รักแต่จบด้วยคู่ศัตรูอะไรอย่างเงี้ยนะครับหมายถึงว่าไม่มองหน้ากัน จบด้วยไม่ดีอะไรประมาณนี้จะเป็นแนวแนวนี้นะครับถ้าเผื่อใครสัมผัสสัมพันธ์กับอริมรณะวินาศแต่ไม่ต้องกลัวนะครับมีวิธีการแก้นะครับเราต้องแก้นะจำไว้นะถ้าดวงไม่ดีต้องแก้แต่ถ้าดวงดีก็แล้วไปนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังอย่าเหลิงเพราะไม่งั้นก็อาจจะเกิดเพศภัยได้คือเพศภัยเนี่ยหรือความไม่ดีทุกอย่างเนี่ยครับมันเกิดขึ้นได้สม่ำมันเกิดได้ขึ้นเสมอเพราะว่าเราต้องเข้าใจกันว่าการกระทำของเราเนี่ยมันจะก่อให้เกิดแรงผลกระทบตามมา ผลลัพธ์มันมาจากเหตุดังนั้นเมื่อเราทำเหตุผลย่อมเกิดไงครับเข้าใจปะตามหลักพุทธศาสนาน่ะเออในเมื่อ เอ่อเหตุผลมันเป็นตัวไม่ใช่ผลลัพธ์มันคือสิ่งที่ได้จากเหตุเหตุคือผลรองรับ มันก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับทีนี้เรามาดูกันต่อเมื่อราศีพิจิกเนี่ยเป็นดาวคู่เป็นลักษณะคู่ครองจำไว้นะครับคนราศีพฤษภลัคนาพฤษภไม่จำเป็นต้องเลือกราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกมาเป็นคู่ไม่ใช่นะครับอย่างผมเกิดราศีพฤษภเนาะที่เมื่อกี้เราพูดลัคนาพฤษภแล้วที่เรามาพูดถึงราศีพฤษภบ้างราศีพฤษภเนี่ยคล้ายๆกันแต่ต่างกันตรงที่ว่าอาทิตย์กำเนิดในราศีพฤษภผมเนี่ยเกิดในเดือนมิถุนายนแต่ว่าเอ่อดาวอ่ะคือเขาเรียกว่าต้นเดือนมิถุนาเลยทำให้ผมอยู่ในช่วงของราศีพฤษภอยู่ยังไม่เข้าอ่า ราศีมิถุนนะครับ คือเราไม่ได้เป็น ราชาโชคเนาะถ้าใครที่เกิดราศีมิถุนจะเป็นราชาโชคนะครับอาทิตย์จะได้ตำแหน่งราชาโชคคือดีมากแต่ถ้าผมเข้าไปปุ๊บมันจะเจอดาวอังคารสิครับดังนั้นเนี่ยอยู่ราศีพฤษภดีกว่านะเป็นเป็นคนราศีพฤษภดีกว่า ทีนี้ เพราะไม่งั้นมันจะเกิดคู่แตกหักได้สำหรับผมนะสำหรับผมนะเนี่ยมันจะเจออาทิตย์อังคารเนี่ยเลขสิบสามเนี่ยนะครับก็ไม่ดีอยู่ราศีพฤษภดีกว่านะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าถ้าเผื่อคนที่เกิดราศีเหมือนผมเนี่ยเกิดราศีเดียวกันกับเราเนี่ยนะครับแต่ลัคนาไม่เกี่ยวเลยนะคนเกิดราศีพฤษภเหมือนกันเนี่ยแล้วมีมฤตยูเข้ามาจะแปลว่าอะไรอันนี้ต้องระวังเลยต้องระมัดระวังมากกว่าลัคนาอีกลัคนาไม่ค่อยมีปัญหาแต่มันจะมีความแปรผันทางความคิดเฉยๆแต่อาทิตย์ของคน เอ่อเกิดราศีพฤษภเนี่ยสถิตอยู่แล้วเมื่อมฤตยูจรมาเจอเจ็ดปีเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบ เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ที่อาจจะมีการเริ่มต้นนะครับอาจจะมีการเริ่มต้นครั้งใหญ่ในชีวิตข้อดีก็มีข้อเสียก็มีแต่ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูนะครับหมายถึงการพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นสิ่งที่มีอยู่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปแต่อาจจะทำให้เกิดผลเสียแต่ดีต้นเสียปลายหรือปลายต้นเสีย ก่อนแล้วค่อยดีทีหลังก็ได้ทั้งนั้นแต่เอาเป็นว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเจ็ดปีนี้แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่อาจจะร้ายแต่ก็จะมีผลดีตามมาหรือดีก่อนแล้วร้ายตามมาก็เช่นเดียวกันได้เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าให้ระวังเอาไว้สำหรับคนราศีพฤษภมากๆนะครับเพราะว่าอันนี้ขอเตือนเลยนะครับสำหรับคนราศีพฤษภเนี่ยคือคือต้องระมัดระวังมากๆกว่าลัคนานะครับ โอเคมันจะมาเปลี่ยนความเป็นตัวตนเราทั้งหมดไม่ใช่แค่ ความคิดเท่านั้นหรอกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อพอลักษณะของคู่ครองของคนพฤษภเนี่ยจะเป็นพิจิกใช่ไหมพิจิกเนี่ยเป็นราศีธาตุน้ำนะครับราศีพิจิกเป็นราศีธาตุน้ำแต่ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวธาตุลมนะครับลมกับน้ำเจอกันเป็นการปั่นป่วนเขาเรียกว่ามันอาจจะเกิดศัตรูธาตุนะครับต้องมาระวังตรงจุดนี้เพราะว่าพอเกิดอาการปั่นป่วนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเกิด ผลกระทบหรือเอฟเฟกต์เนี่ยออกมาจากตัวเขาอะมาสื่อสารกับคนทุกคนที่สื่อสารกับเขาอะเข้าใจไหมครับหมายถึงว่าเราเป็นคนแบบนี้พอมีคนเข้ามาสื่อสารกับเราแล้วก็ ปล่อยของของเราเนี่ยออกมาแบบนี้เป็นการพูดการสื่อสารการเจรจาทัศนคติเข้าใจไหมครับแล้วคนอื่นเขารับ reaction เรากลับคืนก็จะกลายเป็นว่ามันจะมีปัญหาตรงจุดนี้แหละต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับ พวกคุณอาจจะบอกว่าเอ้าไม่ดีอะไรรัดแค่คู่เป็นพิจิกนี่คือไม่ดีเหรอไม่ใช่ครับเขาว่าเรามันระวังเนี่ยมันหมายความว่า ดาวมฤตยูครับที่เล็งเนาะทีนี้คู่พิจิกเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของธาตุน้ำคือความเงียบ คุณสมบัติเด่นไม่ว่าจีนคือดวงจีนหรือดวงไทยเหมือนกันเลยครับคือธาตุน้ำเป็นธาตุแห่งความลึกลับเป็นธาตุแห่งความเข้าใจยากแต่เขาอ่ะมีปัญญา คือหมายความว่าคนธาตุน้ำเป็นคนแบบปัญญาธรรมเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีลักษณะของความลึกซึ้งนะครับเขาลึกซึ้งหมายความว่ารู้จริงรู้ลึกรู้แบบมีเซนส์นะครับเออเขาเรียกว่ามีเซนส์ อ่าไม่ว่าไทยหรือจีนจะบอกว่าคนราศีที่เป็นน้ำเนี่ยเพราะน้ำในทางฮวงจุ้ยจะบอกว่าน้ำเนี่ยเป็นธาตุที่อ่อนที่สุดในบรรดาห้าธาตุนะครับ น้ำไม้ไฟดินทองน้ำเป็นอะไรที่เซนซิทีฟที่สุดแล้วก็ลึกซึ้งที่สุดแล้วก็เป็นอะไรที่แปรปรวนง่ายมากที่สุดด้วยเพราะมันเป็นอ่อนราศีน้ำมันเป็นราศีอ่อนเพราะว่า อย่างดินมั่นคงอยู่แล้วเนาะไฟไฟเนี่ยถึงจะดูอ่อนก็จริงแต่ว่าไฟเป็นหยางนะครับมันไม่ใช่คือลักษณะหยางหมายถึงการพลุ่งพล่านหรือความคิดหรือความที่หมายถึงทำอะไรยังหนักแน่นแต่ว่าหยินเนี่ยทำอะไรคือไฟกับน้ำเนี่ยคล้ายกันแต่ว่าไฟคือหมายถึงว่ามันมันสัมผัสไม่ได้เหมือนกันถูกป่ะครับไฟเราจับไปจับเปลวไฟไม่ได้น้ำเราก็จับสัมผัสน้ำไม่ได้เพราะว่ามันก็รั่วหมดเนาะก็หมายความว่าสองธาตุเนี่ยอ่อนมากแต่ธาตุหนึ่งเป็นไฟไฟเนี่ยคือหยางแต่น้ำมันคือหยินดังนั้นเนี่ยหมายความว่าน้ำอ่อนที่สุดเพราะมีความเก็บกักแต่ว่าไฟมีความพุ่งทะยานออกหมายความว่าไม่เก็บ ธาตุไฟเป็นตัวแบบลามทุ่งหมายถึงว่าไปมอดไหม้ทุกอย่างคือหมายถึงเป็นไฟ action ก็คือหยางแต่ว่าหยินเนี่ยคือการเก็บน้ำเนี่ยเอาอะไรทิ้งลงแม่น้ำเนี่ยน้ำก็รับหมดเลยอ่าน้ำเน่าน้ำเสียเลยเห็นไหมครับนั่นแหละก็คือการเก็บกักคือพูดง่ายว่ามันระบายออกไม่ได้น้ำน้ำเป็นการออกระบายออกไม่ได้แต่ไฟเป็นการเผาผลาญคือระบายออกได้คือหมายถึงเผาทุกอย่างทุกอย่างคือไฟชนะทุกอย่างเพราะไฟคือตัวทำลายล้างก็ยุคนี้ยุคนี้เป็นยุคธาตุไฟและปีเนี่ยปีม้าไฟด้วยดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า มันจะหมายถึงการเผาผลาญคือหมายถึงไม่เก็บกักอะไรทั้งสิ้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าไฟเนี่ยก็ยัง ดีกว่าน้ำไม่ไม่ได้หมายถึงดีหมายความว่า มันก็ยังมีความเขาเรียกว่าหนักแน่นมากกว่าน้ำอ่าแต่น้ำเนี่ยนั่นแหละโลเลลังเลที่สุดละนะครับแล้วก็เป็นภาชนะที่รองรับได้ทุกสิ่งดังนั้นเนี่ย น้ำเนี่ยจึงเป็นอะไรที่อ่อนไหวเซนซิทีฟง่ายแล้วก็แปรปรวนง่ายในทางอารมณ์นะครับคนพฤษภเนี่ยเป็นอะไรที่แข็งมากเลยหมายถึงเป็นคนที่หมายถึงว่าราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเนี่ยเป็นธาตุดินเนาะนั่นจึงหมายถึงความหนักแน่นความมั่นคงแต่ไม่ต้องไปไปว่าเขาไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้มันเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกัน เราอะแข็งเราต้องการคนที่อ่อนเนี่ยมาไม่ใช่แข็งชนแข็งมันจะกลายเป็นว่าฉันคือคนพฤษภไม่ได้ชอบคนแข็งเพราะว่าแข็งเหมือนกันนิสัยเหมือนกันไม่ชอบเหมือนเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันมันสู้กันมันมันเอาไปว่าตุยกันไปข้างนึงอ่ะถูกป่ะครับแต่ถ้าเป็นอ่อนอ่ะเธอยอมฉันโอเคอยู่ด้วยกันได้อ่ะถ้าใครยอมกันอยู่ด้วยกันได้แปลว่าไม่มีพิษมีภัยแต่คนที่มีแข็งเหมือนกันแปลว่ามันมีฤทธิ์มีเดชเออดังนั้นเราไม่ชอบถูกไหมครับเหมือนผมเป็นคนพูดเยอะผมไม่ชอบแฟนที่พูดเยอะกว่าผมนะถ้าเผื่อพูดเยอะกว่าผมผมไม่เลือกนะเพราะว่ารำคาญตัวเองพูดเยอะแล้วยังต้องมาแบบต่อความยาวสามความยืดกันเนี่ยมันไม่จบนะถูกไหมครับอ่าดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องชอบคนเงียบๆหน่อยเออดังนั้นเนี่ยจะกลายเป็นว่าเราพูดเยอะเขาพูดน้อยอ่ะหรือว่าเราพูดน้อยเขาพูดเยอะอย่างเงี้ยอันนี้จะจะแมทกันมากกว่าหมายถึงว่ามีผู้นำผู้ตามแต่ไม่ได้หมายถึงว่านำอะไรแบบนั้นแต่นำหมายถึงว่าสิ่งใดที่เรานำต้องได้คู่ที่ตาม สิ่งใดที่เราตามเราต้องได้คู่ที่นำอย่างเงี้ยมันมันจะมีลักษณะหลายๆอย่างเนี่ย ประกอบกันไม่ใช่ว่าผู้หญิงต้องเป็นผู้ตามเสมอไปแต่คือตามหมายความว่าเป็นผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้าได้หมายถึงเป็นผู้นำครอบครัวได้แต่หมายความว่าอะไรที่ผู้หญิงนำก็มีได้อย่างเช่นฉันเป็นคนพูดมากผู้หญิงพูดมากแต่ผู้ชายต้องพูดน้อยลงคือหมายถึงว่าเหมือนกับ เอ่อพูดน้อยต่อยหนักอะไรเงี้ยหมายความว่าเป็นคนที่ เด็ดขาดอย่างเงี้ยเออแต่เราอาจจะไม่เด็ดขาดผู้หญิงอ่ะ แต่เป็นคนพูดเยอะอย่างเงี้ยอ่าแต่ผู้ชายพูดน้อยแต่เด็ดขาดอย่างเงี้ยอ่ะโอเคอย่างเงี้ยมันจึงเสริมก็ได้อะไรแบบเนี้ยเนาะดังนั้นเราก็ต้องพยายามเลือกคนประเภทแบบนี้ที่แบบมามาเติมเต็มเราเอา คือหยินหยางอ่ะ อ่าแข็งต้านอ่อนอ่อนต้านแข็งไม่ได้หมายความว่าต้องแข็งกับแข็งปะทะกันเหมือนแม่เหล็กเหมือนกันบวกกับบวกลบกับลบพอมาเจอกันมันก็ผลักกันออกก็แปลว่ามันมันไม่แมทกันแต่ถ้าเผื่อเรามันจะแมทกันเมื่อ บวกกับลบหรือลบกับบวกถูกไหมครับมันก็จะแมทกันอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตามนี้ด้วยในการเลือกนะครับทีนี้หรือหรือจะไปอยู่ด้วยกันได้ยาวนานนั่นเองทีนี้เรามาดูกันต่อ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าพิจิกเนี่ยเป็นคนอ่อนไหวเซนซิทีฟง่ายแต่ตัวเราเป็นคนแข็งแกร่งแข็ง เขาเรียกอะไรดื้อรั้นแข็งแข็งหน่อยนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าคนพฤษภจะไม่อ่อนโยนนะเพราะราศีวัววัวนี่คือความอ่อนโยนมันมันแปลกประหลาดคนคนพฤษภเนี่ยหมายความว่าดาวประจำตัวเป็นดาวศุกร์แต่ว่าตัวเองเป็นธาตุดินจึงมีความย้อนแย้งในตัวหมายความว่าเป็นคนที่หัวแข็งหัวดื้อ เป็นคนดื้อหัวแข็งอ่ะแต่ว่าดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวคืออ่อนกลายเป็นว่ายอมเสียสละเป็นคนที่รักมีสุนทรีมีความอ่อนไหวอ่อนโยน เซนซิทีฟไหมระดับหนึ่งแต่ไม่ได้มากเพราะมีความเข้มแข็งทางจิตใจรองรับอยู่หมายความว่าอ่อนไหวบางอย่างเช่น เอ่อเราเป็นคนขี้สงสารอ่าอะไรประมาณนี้แต่เป็นคนที่แบบแข็งแกร่งดูเหมือนแข็งแกร่งในทางจิตใจแต่เป็นคนขี้สงสารทุกอย่างมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแข็งนอกอ่อนในแข็งในอ่อนนอกมันเป็นแบบนี้มันจะเป็นตรงข้ามกันเสมอมันจะเป็นอย่างนี้เสมอนะครับมันจะไม่มีใครหรอกแข็งทั้งนอกข้างในหรืออ่อนทั้งนอกทั้งในไม่มีเอออย่างผมเป็นคนอ่อนนอกแต่แข็งในเป็นคนที่แบบ เวลาตัดตัดได้เลยคือแบบแข็งแบบชั่วเร็วเลยคือแบบใครใครที่ที่แบบเหมือนไม่มีประโยชน์สำหรับผมคำว่าไม่มีประโยชน์ไม่ได้หมายความว่าจะต้อง make money อะไรแบบนั้นแต่คำว่าไม่มีประโยชน์หมายความว่าในเมื่อ มัน มันไม่มีผลประโยชน์แก่กันน่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องคบกันแล้วเพราะว่าคือเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าการคบหากันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นคู่ แม้กระทั่งพ่อแม่ก็ยังต้องมีผลประโยชน์ร่วมกันเพราะอะไรเพราะว่า เขาก็คือคนที่เลี้ยงดูเราถูกไหมครับก็คือผลประโยชน์ที่เราได้ ตอนแก่เขาเราเลี้ยงดูเขาอ่ะก็หมายถึงผลประโยชน์ที่เขาจะได้จากเราเห็นไหมดังนั้นมันก็คือต่างคนต่างได้ เพื่อนคู่ครองทุกอย่างเหมือนกันเนาะดังนั้นเนี่ยทุกอย่างคือผลประโยชน์เมื่อหมดผลประโยชน์แล้วมันก็คบไม่ได้แต่ไม่ได้หมายถึงพ่อแม่นะหมายถึงว่าคนอื่นๆที่ไม่ใช่สายเลือดเรานะครับไม่ใช่พ่อแม่ไม่ใช่คือคู่นี้ก็เหมือนกันถ้ามันหมดประโยชน์เขาว่าหมดประโยชน์หมายความว่าต้องดูก่อนว่าเขาอะทำร้ายเราหรือเปล่าถ้าเขาไม่ทำร้ายเราก็แปลว่าเขาไม่ได้หมดประโยชน์แต่เขาแค่อาจจะลดสถานะเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยได้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าหมดประโยชน์ซะทีเดียวต้องเขี่ยทิ้งไม่ใช่อันนั้นคือเพื่อน เพื่อนเนี่ยหมดประโยชน์เนี่ยคือไม่ได้หมายความว่าหมดประโยชน์แบบนั้นหมดประโยชน์หมายความว่าคือพูดยังไงดีอ่ะ เขาว่าหมดประโยชน์หมายถึงว่าการที่เขาอ่ะมีผลประโยชน์ แล้วเอื้อเกื้อหนุนไม่เอาเอาสมมติว่าเขาหมดประโยชน์หมายความว่าถ้าเราอ่ะเป็นฝ่ายที่ยอมเขาเสมอ อย่างเช่นมีปัญหาเขามีปัญหาแบบร้อยแปดแต่เราไม่มีปัญหาเลยแปลว่าเขาไม่ได้ช่วยเราเลยมีแต่เราช่วยเขาตลอดเวลาอันเนี้ยมันก็ไม่ไหวนะถูกปะครับกลายเป็นว่าเราเป็นคนเดอะแบก เขาไปทำอีเลี้ยวอีลาด กระเลวกระลาดอะไรมาก็ไม่รู้แล้วเราก็มารับทุกอย่างอ่ะเหมือนเอ้า ฉันเป็นตัวถังขยะให้เธอเหรอจะต้องแบบทุกอย่างก็มาทิ้งที่ฉันแล้วฉันต้องยอมต้องยอมรับและทนรับในสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเองตลอดเวลาคือเรื่องสองเรื่องสามเรื่องมันก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามันแบบทั้งชีวิตเนี่ยมันไม่ไหวนะคือแบบเราเราไม่ได้เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันซะหน่อยหรือจะแบบเป็นเจ้าหนี้ซะหน่อยที่ต้องแบบมาคอย เอ่อชำระล้างให้ตลอดเวลาแบบนี้ถูกไหมครับเออเหมือนเพื่อนติดการพนันเราต้องไปชดใช้ให้ตลอดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะ เออถึงจะเป็นเพื่อนรักก็ตามดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเกินไปมันก็ไม่ไหวไงนี่แหละคือคำว่าผลประโยชน์ที่ผมว่าไม่ได้หมายถึงผลประโยชน์ว่าโอ้ยเราคบคนแต่เฉพาะเงินมีเงินเท่านั้นนะถ้าไม่มีเงินคือเราไม่คบไม่ใช่ คนละอย่างหรือบางทีมันมีความจริงใจที่แลกแทนเงินได้เอออันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งหมายถึงว่ามีผลประโยชน์เหมือนกันแต่มีผลประโยชน์คนละรูปแบบนะครับแต่อย่าตีผลประโยชน์เป็นรูปแบบการค้าหรือแบบสิ่งที่ได้มาอะไรแบบนั้นหรือเป็นแบบวัตถุแต่ผมหมายความว่า มันเป็นสิ่งที่เกื้อกูลกันนะเออผลประโยชน์ตรงนี้คือการเกื้อกูลกันเพื่อให้ทุกทั้งสองคนเนี่ยพากันไปเจริญขึ้นไม่ใช่ว่าคนหนึ่งลังคนหนึ่งไว้จนแบบตกต่ำอะไรประมาณนี้เนาะเขาเรียกว่าคบไปก็มีแต่ตกต่ำไม่ได้มีแบบเจริญขึ้นนั่นแหละมันก็เลยหมายความว่าผลประโยชน์มันหมดไปแล้วนะครับก็ระมัดระวังตรงจุดนี้หรือเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดใดๆก็ว่ากันไป ทีนี้เรามาดูเดือนกุมภาพันธ์นะครับไม่ได้มีอะไรมากกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะมีดาวกองกันอยู่ตรงเนี้ยที่ผมจะพูดเน้นไปตรงนี้แต่จะไม่เน้นดาวประจำตัวดาวคู่ครองอะไรแบบนั้นนะครับเราจะมาดูกันว่ากรรมะคือการกระทำในช่วงวาเลนไทน์ของคนพฤษภเนี่ยจะเป็นยังไง อาทิตย์เนี่ยไปเป็นประในราศีกุมหมายความว่าอย่าเด่นดังมากเกินไปทำอะไรอย่าเอิกกระเลิกนะครับเพราะว่าเป็นเพศเป็นภัยได้นะอาทิตย์เป็นเกษตรเอ่อเป็นขอโทษครับอาทิตย์เป็น ประเนี่ยนะครับหมายความว่าโดดเด่นเมื่อไหร่มีเรื่องครับ อาทิตย์เจอกับพุธจะมีการเซ็นสัญญาปกปกติวันไทยจะมีคนเซ็นสัญเอ่อเขาเรียกอะไรเซ็นเอกสารเรื่องของการแต่งงานนะหรือเขาเรียกว่าการแต่งงานเยอะมากนะครับหรือจดทะเบียนเยอะมากเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าอาทิตย์กับพุธจะอยู่ในราศีกุมทุกๆปีในช่วงวาเลนไทน์ปกติอยู่แล้ว อันนี้คือทุกปีแน่นอนทีนี้อาทิตย์เจอกระดาวศุกร์คู่ทรัพย์คู่โชคก็จะมีคนที่ได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างและด้านการเงินด้วยนะครับทั้งด้านความรักและด้านการเงินก็แปลว่าโอเคมีผลประโยชน์ให้กันและกันดีมาก ทีนี้อาทิตย์ เจอกับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของแทบจะทุกทุกปีนะที่กุมภาพันธ์หรือวาเลนไทน์จะมีปกติอยู่แล้วครับอาทิตย์เจอกับอังคารอันนี้แหละ นานๆทีจะมีครั้งแต่ก็มีบ่อยเหมือนกันนะก็คืออาทิตย์อังคารเจอกันคือแตกหักอุบัติเหตุผ่าตัดแตกแยกเลิกลาหย่าร้างแปลว่าปีนี้จะมีเกณฑ์ไม่ได้มีทุกปีแต่เกณฑ์ปีนี้จะแรงกว่าปกติ แต่ว่ามันก็มีหลายปีอยู่ก็คือการแตกหักกันเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรักหรือเรียกว่าหย่าร้าง มันจะมีคนที่คือแปลกประหลาดวาเลนไทน์มันจะมีวันที่คนขอกันแต่งงานแล้วก็ จดทะเบียนแต่งงานและก็มีคนเลิกกันในวันวาเลนไทน์ด้วยเยอะแยะในปีนี้มันจะมีเยอะมากเป็นเป็นปกติอ่าเป็นผิดปกติเพราะว่ามันจะมีดาวชุมนุมกันตรงนี้แหละครับเนี่ยห้าดวงเนี่ย แล้วไม่พอศุกร์ราหูเขาโจราระวังภัยแปลว่าจะมีการหลอกกันหมายถึงคำว่าหลอกในที่หมายความว่าอาจจะเป็นมือที่สาม คือไม่จบกับคนเก่าแต่มาเจอคนใหม่แล้วปิ๊งปังกันกับเราก็กลายเป็นว่าเราก็ตกเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยจะเยอะนะครับในปีนี้ ดังนั้นสืบดีๆเขาโสดจริงโสดสนิทหรือโสดเฉพาะปากโสดเฉพาะหน้าเราแต่เบื้องหลังเนี่ยมันไม่โสดจริงอะระวังครับแล้วก็คือมันจะมีปัญหาด้านทางด้านครอบครัวตามมาแล้วก็ด้านของ เขาเรียกอะไร ความสัมพันธ์ในระยะยาวรับรองว่า แตกไม่มีชิ้นดีเพราะอาทิตย์อังคารอยู่ด้วยคือแตกหักแน่นอนคือพูดง่ายๆว่ามันเสียไปมันเสีย เวลาเสียเปล่าประโยชน์แล้วก็เสียใจด้วยอ่าโดยเฉพาะเสียใจมากที่สุดทีนี้พุธราหูคู่คดีความมันจะมีการอ่าเมื่อกี้บอกแล้วมันจะมีการอ่าหย่าร้างกันไม่พอมันจะมีการฟ้องหย่าด้วยอีกต่างหากนะครับแล้วก็มีการฟ้องปัญหาอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายในช่วงวาเลนไทน์ด้วยหรือช่วงกุมภาพันธ์นี้ด้วยแล้วก็อาทิตย์ราหูใส่ร้ายใส่ความอ่ามีใส่ร้ายใส่ความด้วยนะมีทุกเรื่องดังนั้นเนี่ยมันระวังระมัดระวังดีๆเลยในเดือนกุมภาพันธ์นี้มีทุกรูปแบบจริงๆให้ทุกคนเนี่ยตั้งสติ ทุกอย่างจะดูสวยหรูเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์หรือเรากำลังลอยได้อยู่บนเมฆ คือมันสว่างสดใสไปหมดเลยความรักฉันเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ไม่เห็นจะเหมือนอาจารย์บอกเลยแต่ผมบอกเลยนะครับว่าข้างนอกสดใสข้างในเป็นโพรงหมายความว่าถ้าเราไม่ระมัดระวังถ้าเราไม่ ไม่คิดดีๆมันจะดูสวยหรูเหมือนทุ่งลาเวนเดอร์แต่สุดท้ายอะระยะยาวอะมันแตกคอกันแน่เพราะมีอาทิตย์อังคารอยู่เพราะคุณกำลังเจอกันในช่วงเวลาที่ไม่ match กันไม่เหมาะสมกันและมีการแตกแยกอยู่ในตัว เหมือนกับเวลาคุณขึ้นบ้านใหม่อะแล้วคุณเอาฤกษ์สมมติฤกษ์เนี้ยในการขึ้นบ้านใหม่วันเนี้ย วันที่มีดาวไอ้กองกันอยู่อย่างเงี้ยรับรองว่าคนในบ้านเนี่ยอยู่ไปสักพักมันจะดูดีเพราะมีดาวคู่มิตรด้วยเนี่ยอย่างเช่นอาทิตย์พุธอาทิตย์ศุกร์พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำเนี่ยร่มรื่นเย็นฉ่ำอ่ามันดูดีครับแล้วก็ศุกร์กับอังคารอาคู่มิตรช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีดึงดูดกันมาดูเหมือนกันเอ้าก็ดีนี่ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย แต่ ระยะยาวสิครับมันจะมีการค่อยๆซึมลึกซึมลึกปัญหาทีละนิดทีละนิดทีละนิดสุดท้ายก็แตกคอกัน คนในบ้านก็แตกคอกันถ้าถ้าลงเสาเข็มวันนี้ถ้าขึ้นบ้านใหม่วันนี้หรือแต่งงานวันนี้หรือรวมถึงจดทะเบียนวันนี้ก็จะแตกคอกันแน่นอนเลยนะครับคำว่าวันนี้หมายความว่าในช่วงที่ดาว สี่ห้า ดวงเนี้ยคุมกันอยู่กุมภาพันธ์ปีนี้ไม่แนะนำให้จดทะเบียนนะครับไม่แนะนำให้จดทะเบียนผมพูดงี้เลยนะครับแต่ใครอยากจดก็ไม่เป็นไรเพราะว่า กรรมใครกรรมมันนะครับคือผมได้แค่แนะนำและเตือนผมไม่สามารถไปจับมือปากกาใครเซ็นได้เนาะดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรรอดูนะครับรอดูวันที่มันเกิดเรื่องนั่นแหละนะครับเอาเป็นว่า เตือนด้วยความหวังดีว่าอย่าดีกว่านะครับเอาเป็นว่า เอ่อแต่บางคน plan แล้วไงเออมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นเอาเป็นว่าตั้งสติครับ บางคนอาจจะกลัวว่าที่ผมพูดไปแล้วแบบอ้าวฉันต้องเซ็นแล้วอะทำยังไงวิธีทางแก้ที่ดีที่สุดคือสติครับในเมื่อเราเลือกในวันที่มันเหมือนเราเกิดมาเลือกวันที่ไม่ดีอะชีวิตเนี้ยไม่ดีเลยอะไม่มีแบบลำบากมากอะแต่ว่าเรายังเป็นคนดีได้คนดีเนี่ยจะเป็นเกราะคุ้มกันเรานะครับดังนั้นตั้งสติครับและทุกอย่างก็จะพอพอเป็นไปได้พอจะ เขาเรียกว่าเหมือนกับถูไถไปได้อะเออนั่นแหละเอาเป็นว่าสุดท้ายเราก็จะรอดแต่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยกว่าคนปกติเท่านั้นเองครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ